ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็วันนี้กับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม นะครับก็อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับหวยนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่าซึ่งได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วสำหรับหวยเมืองนนท์นะครับผมให้มาเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวเอาให้รู้เรื่องไปเลยนะครับผมสำหรับบนสำหรับสำหรับเลขบนแล้วก็เลขล่างนะครับ หวยเมืองนนท์ให้มาเม็ดเดียวนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันว่า หวยเมืองนนท์ให้อะไรนะครับผมนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้บอกมั่นใจนะครับผม เอฟ ซี จัดไปเลยนะครับผมนะครับ ตามนี้นะครับผมตัวแรกครับ หวยเมืองนนท์ให้มาครับ สามหนึ่งแปดครับ นี่นะครับเม็ดเดียวสามหนึ่งแปดนะครับเน้นหนึ่งแปดนะครับผมหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับให้วิ่งบน แปดนะครับ เอฟ ซี ครับ แปดเม็ดเดียวเน้นหนึ่งแปดนะครับสามหนึ่งแปดใครจะเอาอะไรไปใส่ก็ใส่นะครับแต่ว่า เมืองนนท์ให้มานะครับเป็นหนึ่งแปดเม็ดเดียวแล้วก็ สามตัวให้เป็นสามหนึ่งแปดนะครับผมให้วิ่งแปดนะครับบนนะครับแปดเม็ดเดียวนะครับเน้นหนึ่งแปดนะครับ ใครจะไปใส่ศูนย์หนึ่งแปด ยันเก้าหนึ่งแปดก็ได้นะครับหนึ่งแปดมาแน่นอนครับวิ่งแปดครับผมนะครับสำหรับหวยเมืองนนท์นะครับผม นี่นะครับผมนะครับส่วนเลขล่างเมืองนนท์ให้อะไรครับผม เลขล่างให้หกวิ่งหกนะครับ เอฟ ซี ครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวห้าหกครับผม นี่นะครับห้าหกหกห้านะครับกลับด้วยนะครับผมห้าหกหกห้านะครับ สามตัวบนสามหนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับวิ่งแปดล่างห้าหกปักหลักหน่วยนะครับหกนี่ปักหลักหน่วยนะครับรูดหกนะครับผมหกมาแน่นอนนะครับหกสำหรับวันนี้บาง หวยเมืองนนท์บอกว่า มาแน่นอนหกนะครับผม หกปักหลักหน่วยนะครับผมนี่นะครับผม ต่อไปเราจะไปหวยเจ้าพ่อพญาแลนะครับผมเจ้าพ่อพญาแลมาแล้วครับผมเม็ดเดียวเหมือนกันครับ ขายขึงกันนะครับบน สามห้าหก ห้าหกหกห้านะครับ เอฟ ซี นี่นะครับห้าหกห้าสวยมากครับ แล้วก็ล่างศูนย์หกเม็ดเดียวนะครับผมซึ่งจะไปตรงกับหวยเมืองนนท์นะครับเลขล่างห้าหกแต่ว่าทางเจ้าพ่อพญาแลเนี่ยให้มาห้าหกนะครับ ห้าหกเม็ดเดียวครับตัวเดียวแล้วก็ล่างศูนย์หกนะครับส่วนหวยเมืองนนท์ให้มานะครับวิ่งหกล่างนะครับเม็ดเดียวหกปักหลักหน่วยนะครับไม่ห้าหกก็ศูนย์หกนะครับงวดนี้ครับนะครับ เอฟ ซี ครับ เม็ดเดียวสามห้าหกนะครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เอฟ ซี ครับ ดูนะครับผมตามนี้เลยครับผมสำหรับหวยงวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับซึ่งจะ มาในไม่กี่วันนะครับ หวยเจ้าพ่อพญาแลนะครับผมสามห้าหก ห้าหกหกห้านะครับ ห้าหกหกห้ากลับด้วยนะครับ ล่างศูนย์หกนะครับ ของเมืองนนท์นะครับห้าหกครับเป็นเลขล่างแต่ว่านี่เป็นเลขบนนะครับผมล่างสนุกใกล้เคียงครับ ส่วนเลขวิ่งเป็นเลขหกนะครับแล้วก็เลขวิ่งบนล่างหกวิ่ง วิ่งวิ่งล่างหกนะครับวิ่งบนแปดนะครับ ตามนี้นะครับผม เมืองนนท์หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเน้นหนึ่งแปดเม็ดเดียวหนึ่งแปดนะครับวิ่งแปดส่วนล่างห้าหกเม็ดเดียววิ่งหก โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำหวยของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ